นั่นมันไอ้คนนั้นนี่
สวัสดีค่ะ
ว่าใจมัน ทะเล ทะเล
เรามีชีวิต
ทะเล ทะเล สนุกแน่ๆเลยอะวันหยุดของฉัน คนมันแซ่บอะเนาะ ลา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 ไปทะเลทะเลทะเล เย้เย้จะกันลาฮุลาฮุลา
โอ้ ทะเล ว้าว
โอ้ย อากาศดีอะโคตรคูล สั่งเครื่องดื่มกันเนี่ย หุยสั่งเครื่องดื่มเหรอ ได้สิงั้นอะ สวัสดีค่ะ สั่งน้ำหน่อยนะคะ เอาแบบ signature ของร้านนะคะ
A few moments later.
โอ้ได้แล้ว มันรสมากเลยนะคะ
ไวมากเลยอ่ะ
ดูสิสีสดใสมาก อาบแดดดีกว่าเธอ นี่ ออกไป
ไปเลยนะ จะมานั่งที่นี่ได้ยังไงเนี่ย
ใช่ที่ของฉัน ฉันจะนั่ง นี่เธอมีสิทธิ์อะไร
ออกไปเลยนะ
ไป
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 ไม่รู้
อืม นี่แหละ โคตรทะเล
แบบสาวหรูหราอย่างเรา
มันต้องแซ่บดงดีดงแบบนี้นั่นแหละ
หิวน้ำจังเลย
สวัสดีค่ะ รับอะไรดีค่ะ
อ่ะ ขอสั่ง signature ของร้านเลยครับ
แปดร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
อ่ะ แค่น้ำเปล่าก็ได้ครับ
ได้
ครับ
อะไรหรอ
เธอดูสิ <laughs> ตลกมากเลยเนี่ยเธอ
อุ๊ยมาเชียร์หน่อยมา
อืม นี่ ฉันอยากถ่ายรูปอ่ะ
อืม น้ำอร่อยมากฉันก็อยากถ่ายรูปนี่เราไล่ถ่ายรูปกันดีไหม
โอเค
มามาโอ๊ยเธอนั่งตรงนี้ก่อนเดี๋ยวฉันถ่ายให้
อ๋อ
ว้าวดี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 แบบนั้นนั่นแหละ
พร้อมนะ โอ้โห ภาพนั้นเลิศมาก
โอ๊ยนี่ฉันว่านะมุมนั้นอะสวยไปทางนู้นดีกว่า
โอเค
ได้หรือยัง
อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง
สวยจังเลยอ่ะ ขอนั่งด้วยคนได้ไหมครับ
ออกไปนะ
นี่มันอยู่ตรงนี้ได้ยังไงเนี่ยดูแต่งตัวสารรูป
เฮ้ย
นี่
อ่า ขอ ไอ ดี ไลน์หน่อยได้ไหมครับ
อุ๊ยดูสารรูปตัวเองก่อนนะคะอุ้ยนี่ไม่ได้อาบน้ำมากี่วันแล้วเนี่ย
ใช่ นี่ นี่เหม็นมากเลยอ่ะนี่
อุ้ย อย่าตามมานะ
ที่เนี่ยไม่ใช่โซนของเธอนะ
เธออะไปอยู่นู่น
เออ ผมแค่อยากจะรู้จักพวกคุณสองคนเองนะครับ
ไปไปไป
ไปเลยไปไปไม่งั้นน่ะฉันจะฟ้องเจ้าของค่ะ
ใช่ฉันจะฟ้องบอดี้การ์ดที่นี่
อ่ะ ก็ได้ครับ
ไป เฮ้ย เฮ้ยยังมีหน้ามา bye bye อีกฉันละเบื่อจริงๆเลยอะแจ็คกี้
ไปกันเถอะเสียอารมณ์
ไป น้ำอะเหม็นข่าว
ร้อน
เริ่มร้อนแล้วว่าแจ็คกี้ฉันว่านะเราอะเปลี่ยนที่ดีกว่า ที่ที่เนี่ยมันเหมาะสำหรับคนแซ่บๆหรูๆดังๆอย่างเรา
จริงจ้ะไปกันเถอะ ร้อนน่ะ
หวังว่าตาบ้าแล้วน่ะคงจะไม่ตามเรามานะเฮ้ย โอ๊ยร้อนนะเธอ
นั่นน่ะสิ
นี่ โอ๊ย คนรวยแบบเราอะต้องแบบนี้จ้ะ โอ้ยเหมือนเราเดินในแคทวอล์กเลยอะเธอ
สบายจังเลยอะเธอ
นั่นน่ะสิ วิวสวยอะบรรยากาศดีดีนี่เธอ เราอะ มันโชคดีจังเลยนะนอกจากเราสวยแล้วยังแบบ อะไรก็ได้ อะไรก็ได้
ตรงนี้ทำไมมันร้อนอย่างเงี้ย ไปหาที่อื่นดีกว่า
เออตรงนั้นนั่นแหละ ตรงนี้ด้วย
ทะเลทรายหู
นี่ ฉันน่ะอยากจะได้ผิวแทนน่ะแทน skin น่ะรู้หรือเปล่าเฮ้ย
อุ้ย ฉันน่ะ ไม่ต้องได้ผิวแทนหรอกฉันได้ผิวปกติเนี่ยก็ ธรรมดาธรรมดาธรรมดาแบบ
อาบแดดดีกว่า
อืม
รับรองอ่ะ อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราอ่ะก็จะได้แบบผิวแบบบิยอนเซ่
ใช่
นิกกี้
นิกกี้มินา
นิกกี้มินา จ บิยอนเซ่อุ้ยเธอเป็นบิยอนเซ่ดีกว่าฉันอ่ะมีก้นมีพุงนิกกี้มินาจจ้ะ
ใช่ นี่
อะไรอ่ะเธอ
นั่นมัน ไอ้คนนั้นนี่
ใช่ แจ็คกี้ มันไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธอไม่ใช่ดาเอโนฟินกับป๊อปปอง
ปอปองกูล
ฉันว่า
งั้น
สมน้ำหน้า
ทำไมมันร้อนอย่างนี้เนี่ย เนี่ยใครทำเนี่ย